ครับไวเลิศ มีนะโยธินอ่ะ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
อ่ะสองอาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
มีนะโยธินนะ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างครับที่นั่น
มี วุฒิไกรสิงห์สังพันธ์ชนะเลิศ
คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ยี่สิบจะยี่สิบเอ็ดแล้ว
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกเก้า
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกหกสิบกว่า
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
หกเครื่องอะ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับเพชรกาฬสินธุ์เคยเจอกันไหม
ไม่เคยอะ
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ดูบ้าง
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ซ้ายอะ มวยต่อยมวยก็เดินนะ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็เดี๋ยวดูบนเวทีอะ
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะอย่างเปิดโควิดมานี่เราได้ต่อยกี่ไฟต์ละ
ก็ไปต่อยต่างจังหวัดมา
ออกไปต่อยต่างจังหวัดมาเป็นไง
ก็ชนะ
อืมวันนั้นต่อยชั่งหรือว่าปล่อยต่อย
ก็ปล่อยๆอ่ะ
อ๋อไปปล่อยต่อยอืมแล้วอย่างวันนี้
ครับ
ชั่งต่อย เวทเท่าไหร่วันนี้
ร้อยสิบแปด
อืมแล้วเป็นไงวันนี้มาเมื่อเช้าเห็นเข้าไปสอบแล้ว
ก็เกินนิดหน่อย
อืมประมาณเท่าไหร่เกิน
เกินปอนด์หนึ่ง
อ๋อก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
สบายสบายเราต่อยมวยมารวมทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ก็เกือบ ร้อยกว่าได้
อืมเราไฟต์นี้คุมมาประมาณกี่กิโล
ก็ทั้งหมดก็ประมาณห้าโลกว่า
อืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กาฬสินธุ์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหนึ่ง
ก็ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วย
เต็มที่แน่นอนเนาะครับขอบคุณมากน้องชาย
ครับ